สำหรับตัวชี้วัดที่ 10 นะครับการป้องกันการทุจริตนะครับโดยในตัวชี้วัดที่ 10 เนี่ยนะครับจะประกอบด้วยข้อคำถามทั้งหมดเนี่ย8 ข้อคำถามด้วยกันนะครับโดยตัวชี้วัดที่ 10 เนี่ยจะครอบคลุมประเด็นสำคัญอยู่ใน 2 เรื่องนะครับก็คือการดำเนินการเพื่อป้องกันการทุจริตในประเด็นสินบนนะครับแล้วก็การส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสนะครับ โดยในข้อคำถามนะครับข้อแรกของตัวชี้วัดที่ 10 การป้องกันการทุจริตก็เป็นข้อคำถามที่เรามีความคุ้นเคยกันดีนะครับคือข้อ O21 ประกาศเจตนารมณ์และการเสริมสร้างวัฒนธรรมตามนโยบาย No Gift Policy จากการปฏิบัติหน้าที่นะครับองค์ประกอบด้านข้อมูลเนี่ยแบ่งอย่างชัดเจนเป็น 2 ส่วนครับส่วนแรกเนี่ยหน่วยงานจะต้องมีการจัดทำประกาศเจตนารมณ์ No Gift Policy ในรูปแบบอย่างเป็นทางการนะครับก็คือหน่วยงานสามารถที่จะจัดทำ โดยใช้ ตัวตราของตราครุฑก็ได้ครับหรือตราของหน่วยงานก็ได้นะครับแต่จะต้องอยู่ในรูปแบบที่เป็นทางการที่สำคัญนะครับจะต้องมีการลงนามโดยผู้บริหารสูงสุดนะครับที่มีวาระการดำรงตำแหน่งในปี 2568 นะครับทั้งฉบับภาษาไทยและก็ฉบับภาษาอังกฤษ นะครับถ้าเราไปแกะดูในรายละเอียดเนี่ยจะพบว่ามีค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดทำประกาศอย่างเป็นทางการลงนามโดยผู้บริหารสูงสุดนะครับแล้วก็ทั้งฉบับภาษาไทยและฉบับภาษาอังกฤษเมื่อไปดูในเนื้อความประกาศ No Gift Policy นะครับจะต้องมีวัตถุประสงค์อย่างชัดเจนนะครับว่าผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกคนในหน่วยงานนะครับจะไม่รับของขวัญและของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับซึ่งอาจส่งผลให้เกิดการทุจริตและประพฤติมิชอบได้นี่คือส่วนแรกของประกาศเจตนารมณ์ No Gift Policy นะครับ ต่อมานะครับ เป็นผลการดำเนินกิจกรรมนะครับก็คือหน่วยงานจะต้องมีการจัดกิจกรรมที่มีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อปลุกจิตสำนึกสร้างวัฒนธรรมให้เจ้าหน้าที่นะครับที่จะปฏิเสธของขวัญนะครับของกำนัลจากการปฏิบัติหน้าที่เน้นย้ำนะครับว่าในลักษณะของการประชุมสัมมนาเพื่อถ่ายทอดหรือมอบนโยบายเท่านั้นนะครับกรณีที่หน่วยงานเนี่ยมีการจัดทำนะครับในรูปแบบอื่นนะครับก็ท่านจะสังเกตเห็นตัวว่า don't นะครับ ก็คือหน่วยงานมีการจัดทำในรูปแบบหนังสือเวียนวิดีโอหรืออินโฟกราฟิกหรือโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์เนี่ยก็จะไม่เป็นไปตามองค์ประกอบในข้อนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องของกิจกรรมสำหรับตัว No Gift Policy นะครับ มีข้อเน้นย้ำตรงที่ว่าแม้ว่าจะเป็นผู้บริหารสูงสุดคนเดิมที่เคยประกาศ No Gift Policy ในปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยในปี 2518 ก็ต้องมีการประกาศใหม่อีกเช่นเดียวกัน สำหรับหน่วยงานนะครับที่อาจจะมีปีการดำเนินงานเริ่มต้นตั้งแต่ 1 มกราคม 68 เป็นต้นไป แต่มีความประสงค์นะครับอยากที่จะประกาศ No Gift Policy ก่อน โดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ ซึ่งคือช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่มีเทศกาลและก็การมอบของขวัญของกำนัลกันเยอะนะครับหากหน่วยงานต้องการที่จะประกาศก่อนก็คือมีการลงนามโดยผู้บริหารสูงสุดในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยซึ่งเป็นช่วงก่อนปีงบประมาณของหน่วยงานนั้นๆเนี่ยนะครับ หน่วยงานสามารถที่จะระบุไว้นะครับในชื่อหัวข้อนะครับว่าเป็นประกาศ No Gift Policy นะครับสำหรับปีงบประมาณ 2568 นะครับ
ครับอย่างข้อเมื่อสักครู่นี้นะครับ O21 เป็นเรื่องของ No Gift Policy นะครับแสดงให้เห็นถึงเรื่องของการป้องกันนะครับการทุจริตหรือว่าการป้องกันการเรื่องการเรียกรับสินบนหรือว่าให้สินบนกับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเป็นลักษณะเหมือนทางที่ท่านผู้ช่วยเลขาธิการได้มีการพูดถึงไว้นะครับเป็น tone from the top นะครับเป็นการมอบนโยบายจากผู้บริหารสูงสุดนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานได้รับทราบว่าในหน่วยงานของเรานั้นเนี่ยจะไม่มีเรื่องของการเรียกรับทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ที่จะเป็นผลพวงที่เกิดเรื่องของสินบนต่อไปนะครับในข้อ 22 เช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นมาตรการในเชิงของกฎหมายนะครับเรื่องของการรายงานการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยธรรมจรรยานะครับในข้อนี้นะครับเป็นการดำเนินการตามมาตรา 128 นะครับของพรบปปชเรานะครับว่าในการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยธรรมจรรยานั้นเนี่ยมีหลักเกณฑ์ที่เป็นข้อห้ามกำหนดให้สำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกคนเอาไว้นะครับหลักการของมาตรา 128 นะครับคือการห้ามเจ้าพนักงานของรัฐทุกคนนะครับรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดนะครับเว้นแต่นะครับมีข้อยกเว้นอยู่ 4 เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกคือกรณีที่มีกฎหมายอนุญาตให้รับไว้ได้นะครับเช่นเงินเดือนค่าตอบแทนต่างๆนี้เป็นต้นนะครับ2นะครับก็คือเรื่องของการรับทรัพย์สินจากบุพการีนะครับผู้สืบสันดานหรือว่าญาติของเรานะครับในเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องดูที่ฐานานุรูปนะครับของผู้ให้นะครับว่าพ่อแม่ของเราที่เป็นคนให้ทรัพย์สินนั้นเนี่ยมีการให้ทรัพย์สินที่เหมาะสมกับฐานานุรูปของพ่อแม่ของเราหรือไม่นะครับข้อยกเว้นที่3นะครับเป็นการรับสินโดยธรรมจรรยานะครับโดยธรรมจรรยาแปลโดยความง่ายๆก็คือเรื่องของโอกาสต่างๆนะครับจะต้องมีโอกาสในการให้ในเรื่องนั้นๆก่อนเช่นเรื่องของการแสดงความยินดีนะครับการแสดงความขอบคุณงานประเพณีต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยของเรานะครับเช่นงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับมีโอกาสแล้วนะครับการรับทรัพย์สินในกรณีนี้เป็นการรับทรัพย์สินจากบุคคลที่ไม่ใช่ญาตินะครับเพราะฉะนั้นการรับทรัพย์สินแต่ละครั้งจะต้องไม่เกิน 3,000 บาทต่อครั้งต่อคนนะครับและข้อยกเว้นสุดท้ายคือเรื่องของการให้นะครับที่เป็นการให้กับบุคคลทั่วๆไปนะครับไม่มีการเฉพาะเจาะจงนะครับว่าจะต้องเป็นเจ้าพนักงานของรัฐนายกนายขนะครับทั้ง4ข้อยกเว้นนี้คือข้อยกเว้นให้เจ้าพนักงานของรัฐสามารถรับทรัพย์สินได้นะครับการจะรับทรัพย์สินแต่ละครั้งของเรานั้นจะต้องพิจารณาให้ชัดเจนนะครับว่าเป็นไปตามข้อยกเว้นที่กำหนดเอาไว้หรือไม่นะครับนอกจากนี้นะครับมาตรา 128 ยังบังคับใช้กับบุคคลที่พ้นจากการเป็นเจ้าพนักงานของรัฐไปแล้วยังไม่ถึง2ปีด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับใครที่มีการปฏิบัตินะครับแล้วว่าไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามมาตรา 128 นะครับมีโทษในทางอาญานะครับมีโทษในการจำคุกนะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินการในส่วนนี้ต้องมีการระมัดระวังนะครับแต่กฎหมายมาตรา 128 นั้นยังมีการเปิดโอกาสนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีการรับทรัพย์สินมาไม่เป็นไปตามข้อยกเว้นทั้ง 4 ข้อเมื่อสักครู่นี้นะครับสามารถรายงานการรับทรัพย์สินได้นะครับต่อหัวหน้าส่วนราชการหรือว่าผู้บริหารสูงสุดของหน่วยงานนะครับท่านเป็นเจ้าพนักงานของรัฐท่านต้องไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มนะครับตาม ท้ายประกาศคณะกรรมการปปช.มาตรา 128 นะครับ ดาวน์โหลดแบบฟอร์มมานะครับก็มีการระบุให้ชัดเจนนะครับว่าท่านมีการรับทรัพย์สินจากใครเมื่อไหร่นะครับเนื่องในโอกาสอะไรนะครับมีเหตุผลความจำเป็นเป็นอย่างไรบ้างนะครับสุดท้ายของแบบฟอร์มตรงนี้เนี่ยจะเป็นการใช้ดุลพินิจของผู้บังคับบัญชาหัวหน้าส่วนราชการของท่านนะครับว่าจะอนุญาตให้รับไว้หรือไม่อย่างไรนะครับแต่ในการประเมิน ITA เราไม่ได้ใช้แบบฟอร์มตัวนั้นที่เป็นแบบฟอร์มสำหรับเจ้าพนักงานของรัฐแต่ละคนมาเปิดเผยบนเว็บไซต์นะครับท่านต้องใช้แบบฟอร์มตาม ITA O22 นะครับในการเก็บรวบรวมสถิตินะครับว่าปี 2517 ที่ผ่านมานั้นเจ้าพนักงานของรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับในหน่วยงานของท่านหรือว่าข้าราชการลูกจ้างต่างๆนั้นเนี่ยมีการรายงานการรับทรัพย์สินตามมาตรา 118 มากน้อยเพียงใดนะครับท่านก็ระบุว่าเป็นชื่อส่วนราชการอะไรนะครับเป็น ประจำปีงบประมาณ 2567 นะครับเจ้าหน้าที่มีการรายงานการรับสินกี่ครั้งนะครับการวินิจฉัยของผู้บริหารสูงสุดนั้นมีการวินิจฉัยอย่างไรบ้างมีการอนุญาตให้รับทรัพย์สินไว้ได้นะครับหรือไม่อนุญาตนะครับจะต้องส่งคืนให้แก่ผู้ให้นะครับทรัพย์สินนั้นหรือให้ส่งมอบทรัพย์สินนั้นเป็นของหน่วยงานนะครับและก็มีการลงนามนะครับในส่วนของผู้รายงานและผู้รับรองรายงานนะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของ O23 นะครับเป็นเรื่องของการประเมินความเสี่ยงนะครับที่อาจเกิดการให้หรือรับสินบนนะครับจากการดำเนินงานตามภารกิจของหน่วยงานนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเรามีการพูดถึงเรื่องของคู่มือต่างๆใช่ไหมครับว่าคู่มือการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ต้องมีการวิเคราะห์นะครับในเรื่องของขั้นตอนการปฏิบัติงานต่างๆเป็นอย่างไรบ้างในลักษณะของ O23 เช่นเดียวกันนะครับว่าท่านก็ต้องเข้าไปดูในกระบวนงานต่างๆของท่านนะครับว่ามีกระบวนงานมีขั้นตอนใดนะครับของการดำเนินงานนั้นๆเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับมีการเปิดโอกาสนะครับที่จะมีการช่องทางให้ตัวประชาชนผู้มารับบริการต่างๆให้ทรัพย์สินกับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับหรือว่าเรียกว่าสินบนนั่นเองนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ตามนะครับหรือในกระบวนงานบางเรื่องนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงที่เจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นเนี่ยจะมีการไปเรียกรับสินบนจากประชาชนผู้มาขอรับบริการนะครับใน O23 เป็นการประเมินความเสี่ยงนะครับไม่ได้แสดงไม่ได้สะท้อนให้เห็นว่าหน่วยงานมีระดับของความทุจริตในเรื่องสินบนมากน้อยเพียงใดนะครับแต่เป็นการเตรียมเกราะป้องกันให้กับหน่วยงานนะครับว่าเราสร้างเกราะป้องกันสร้างภูมิคุ้มกันให้กับหน่วยงานในการป้องกันไม่ให้มีการเรียกรับสินบนหรือการให้สินบนจากประชาชนนะครับสิ่งที่ท่านต้องวิเคราะห์ทั้ง 4 ประเด็นหรือกระบวนงานก็คือเรื่องของภารกิจการอนุมัติอนุญาตนะครับตามพรบการอำนวยความสะดวกปี 2558 นะครับว่าถ้าท่านมีภารกิจการอนุมัติอนุญาตนะครับก็มีการวิเคราะห์ว่าในกระบวนงานของการอนุมัติอนุญาตนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงมีช่องทางที่จะเกิดการเรียกรับสินบนหรือไม่อย่างไรนะครับ ประเด็นที่2ครับเป็นเรื่องของการใช้อำนาจตามกฎหมาย หรือว่าการให้บริการตามภารกิจของหน่วยงานนะครับ ว่าในการให้บริการตามภารกิจของหน่วยงาน มีประชาชนมาติดต่อขอรับบริการนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะมีการเรียกรับสินบน หรือให้สินบนกับเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่อย่างไรนะครับ ประเด็นที่ 3 คือเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ และประเด็นที่ 4 เป็นเรื่องของการบริหารงานบุคคลนะครับ ทั้ง 4 ประเด็นนี้ท่านต้องวิเคราะห์มาให้ชัดเจนนะครับ ว่าเป็นเรื่องของการ เรียกรับสินบน เป็นช่องการเปิดช่องทางให้มีการเรียกรับสินบนหรือไม่อย่างไรนะครับ สุดท้ายแล้วพอมีการวิเคราะห์ทั้ง 4 ประเด็นเรียบร้อยแล้วนะครับ จะต้องมีการกำหนดนะครับว่าเหตุการณ์ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในช่องทางนั้นๆ ในขั้นตอนนั้นๆ เกิดขึ้นที่ช่องทางไหนขั้นตอนไหนนะครับ และมีระดับของความเสี่ยงเป็นอย่างไรบ้าง ระดับของความเสี่ยงท่านสามารถหยิบยกกระบวนการวิเคราะห์ความเสี่ยงของโคโซมาใช้ประกอบได้เช่นเดียวกันนะครับ เช่นเรื่องของตัวความถี่นะครับ หรือว่าโอกาสที่มีการเรียกรับได้มากนะครับ รวมไปถึงผลกระทบนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อมีการเรียกรับสินบนเกิดขึ้น มาวิเคราะห์เป็นระดับของความเสี่ยงได้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับท่านต้องกำหนดนะครับว่า วิธีการนะครับที่ท่านจะใช้ในการบริหารจัดการความเสี่ยง ท่านจะใช้วิธีการอะไรนะครับ อาจจะมีการกำหนดมาตรการนะครับ มีการกำหนดโครงการกิจกรรมต่างๆนะครับ หรือใช้กระบวนการควบคุมภายในที่ท่านมีอยู่แล้วภายในหน่วยงาน เพื่อจัดการความเสี่ยงในเรื่องนั้นๆนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับทั้ง 4 กระบวนการนี้ท่านต้องมากำหนดเหตุการณ์ความเสี่ยง ระดับของความเสี่ยง และวิธีการในการบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับ ในเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับ เรื่องของการพิจารณากับทางสำนักงานปปท.นะครับ การประเมินความเสี่ยงมีการประเมินตาม ITA นะครับ และการประเมินความเสี่ยงตามสำนักงานปปท.ความแตกต่างและความเหมือนกันของ2เรื่องนี้คืออะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ การประเมินของ ITA นะครับเป็นเรื่องของการประเมินความเสี่ยงที่จะเกิดการทุจริตในประเด็นที่เป็นเฉพาะเจาะจงเข้าไปก็คือเรื่องของสินบนนะครับ เราโฟกัสที่ประเด็นสินบนนะครับ เริ่มตั้งแต่ No Give Policy เริ่มตั้งแต่รายงานทรัพย์สินตามมาตรา 128 จนมาถึงการวิเคราะห์เรื่องของการเรียกรับสินบนต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในกระบวนงานนะครับ ซึ่งมีความแตกต่างกับการประเมินความเสี่ยงของทางสำนักงานปปท.สำนักงานปปท.กำหนดในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงการทุจริต ซึ่งการทุจริตสามารถเกิดขึ้นได้หลากหลายรูปแบบนะครับ เช่น การนำทรัพย์สินของทางราชการไปใช้เพื่อประโยชน์ของตนเองหรือพวกพ้องนะครับ เรื่องของการเอื้อประโยชน์ให้ผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆ ที่เข้ามาทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างแรกนะครับว่าของเรานะครับการประเมิน ITA เราโฟกัสมุ่งเน้นไปที่เรื่องของสินบนนะครับว่ามีโอกาสมีช่องทางอะไรที่เกิดขึ้นในกระบวนการของท่านบ้างนะครับ ส่วนที่2นะครับสิ่งที่ ITA กำหนดให้ท่านต้องวิเคราะห์มีทั้งหมด 4 ประเด็นด้วยกันนะครับ1คือเรื่องของการอนุมัติอนุญาตนะครับท่านมีภารกิจอนุมัติอนุญาตอะไรบ้างนะครับ เช่นเรื่องของสัมปทานนะครับ เรื่องของใบอนุญาตโรงแรมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ2คือการใช้อำนาจตามกฎหมาย หรือการให้ บริการตามภารกิจของหน่วยงานนะครับ และ 3 คือการจัดซื้อจ้าง 4 คือการบริหารงานบุคคล ซึ่งแตกต่างจากทางสำนักงานปปท.นะครับสำนักงานปปท.จะกำหนดให้ท่านวิเคราะห์อย่างน้อย 1 ประเด็นนะครับ ตามที่ทางสำนักงานปปท.กำหนดให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอนุมัติอนุญาตนะครับ เรื่องของการใช้อำนาจหน้าที่ แล้วก็ตำแหน่งหน้าที่ของท่านนะครับ หรือเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณนะครับ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่ทางสำนักงานปปท.กำหนดนะครับ นี่คือความแตกต่างที่2นะครับ เราต้องวิเคราะห์ทั้งหมด 4 ประเด็นนะครับ ส่วนที่ 3 คือทางสำนักงานปปทนะครับมีการกำหนดแบบฟอร์มนะครับและก็มีการ กำหนดขั้นตอนและวิธีการประเมินความเสี่ยงนะครับในเรื่องนี้เนี่ยทางการประเมิน ITA นะครับที่เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ความเสี่ยงเกี่ยวกับการรับสินบนนั้นเนี่ยไม่มีการกำหนดแบบฟอร์มนะครับท่านสามารถประยุกต์ใช้แบบฟอร์มของทางสำนักงานปปทมาวิเคราะห์ร่วมกับการประเมิน ITA ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะแนะนำให้ท่านดำเนินการก็คือว่าท่านใช้แบบฟอร์มนะครับทางสำนักงานปปทรวมถึงวิธีการขั้นตอนของทางสำนักงานปปทวิเคราะห์ความเสี่ยงทั้ง 4 ประเด็นนะครับในเรื่องสินบนในเรื่องของการอนุญาตเรื่องการใช้อำนาจตามกฎหมายนะครับเรื่องของการจัดซื้อจ้างและการบริหารงานบุคคลเพื่อใช้สามารถตอบได้ทั้งของสำนักงานปปทและของการประเมิน ITA นะครับ
ครับสำหรับข้อถัดไปนะครับเมื่อมีการประเมินความเสี่ยงในเรื่องของสินบนในปี 2518 แล้วนะครับปี 2517 นะครับก็ให้ท่านนำการประเมินความเสี่ยงในปีที่ผ่านมาเนี่ยมารายงานผลนะครับข้อ O24 นะครับเป็นเรื่องของการรายงานผลการดำเนินการเพื่อจัดการความเสี่ยงการทุจริตประพฤติมิชอบนะครับประจำปี 2567 ที่ผ่านมานะครับโดยองค์ประกอบเนี่ยมี 4 องค์ประกอบบังคับนะครับได้แก่เหตุการณ์ความเสี่ยงระดับความเสี่ยงวิธีการในการบริหารจัดการความเสี่ยงและส่วนสุดท้ายก็คือผลการดำเนินการนะครับว่าเมื่อมีการตั้งวิธีการในการบริหารจัดการแล้วมีผลการดำเนินการเป็นอย่างไรนะครับในข้อคำถามนี้มีหน่วยงานสอบถามมาเยอะนะครับในทั้งทาง Line Official นะครับ @ITAS นะครับว่า ถ้าหน่วยงานปีที่ผ่านมาเขาทำเรื่องหน่วยงานทำเรื่องความเสี่ยงเรื่องสินบนทั้ง 4 ประเด็นตามองค์ประกอบที่กำหนดไว้ในปีที่ผ่านมาเนี่ยในข้อนี้ไม่ได้เขียนว่าเป็นเรื่องสินบนสามารถหยิบมารายงานผลได้หรือไม่คำตอบคือได้นะครับเพราะว่าคำว่าการทุจริตประพฤติมิชอบในข้อ O24 เนี่ยนะครับเป็นการดำเนินการที่ครอบคลุมเรื่องสินบนด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็มีหน่วยงานสอบถามอีกครับว่าทำไมในข้อ O24 เนี่ยจึงไม่เป็นการระบุเฉพาะเจาะจงเป็นเรื่องของสินบน นะครับสาเหตุที่เราไม่ได้ระบุนะครับในเรื่องของสินบนลงไปในข้อ O24 เนื่องจากปีที่ผ่านมาเนี่ยมีหน่วยงานที่อาจจะไม่ได้มีการประเมินความเสี่ยงในเรื่องสินบนแล้วก็อาจจะไม่ได้คะแนนในข้อคำถามนั้นๆเนี่ยนะครับในข้อ O24 เนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องไปตั้งประเด็นขึ้นมาใหม่หรือปรับแต่งเอกสารใหม่นะครับปีที่ผ่านมาท่านดำเนินการอย่างไรในเรื่องของการจัดการความเสี่ยงการทุจริตประพฤติมิชอบปีนี้นะครับท่านก็หยิบมารายงานผลได้ตามองค์ประกอบทั้ง4องค์ประกอบบังคับ นะครับ